องค์อัศนัยเขาจะทำอย่างไรครับ น้องบิวทิติรัตน์น้องออยตรีชดาและน้องนุ่นเนตรชนก จะคลายแม็กซ์ครับฉากนี้นะครับท่านผู้ชม ท่านจะได้รู้ความจริงครับว่าใครคือยุพราชสามร่าง
บาดแผลคราวนี้รู้ดีว่าหนักแผลมันใหญ่นะ ต้องรักษา นาน เขายิ่งจนส่ง ลงสุนเขาสาเสียครุนเลือดสาย ก็ คงไม่นานแผล มันก็หาย แต่แม่เป็นแผล สิมัน ผนึก ฟัง คอยอยู่ลึก ให้นึกจนอาย รักกันไม่ทันถึงสองปี รอยร้าวก็มี ง่ายๆ ไม่เคยเสียดายตามใจเถิดหนอ สุขเถิดจอมขวัญสุขสันต์สุขี ได้ดีมีหน้า น้องอยู่ยังกา ไม่แง หน้ารอ จะจูบแผล เป็นทุกเย็นค่ำกลืนความเจ็บช้ำไปให้พอ ไปดีเถิดน้อง อโห สิกรรม อยู่อย่าง คนแพ้ ให้แผลเป็นเพื่อนแผลเป็นเสมือนเครื่องเตือนและความจำน้องจนมาสองขอ ลา อีกทั้งราคาก็ต่ำ ขอ ไปตามกรรม ตามวาสนา
สามสตรี หมายเลขหนึ่งของอัศนัย
ดูสิ จะจับมาทำไมเนี่ย พี่ปาหนันอยู่ที่ไหนอะ มาช่วยวาสนาด้วย บาดแผล คราวนี้ รู้ดีว่าหนัก แผล มันใหญ่นะ ต้องรักษา นานเขา ยิ่งจะส่ง ลงสุด เขาซาเสียรุนเลือดสาด ก็ คงไม่นานแผล มันก็หาย แต่แผล เป็นนั้น สีมันผนึก ฟังรอยอยู่ลึก ให้นึกจนตาย รักกันไม่ทันถึงสองปีรอยร้าวก็มี ง่ายๆไม่เคยเสียดายตามใจ เถิดน้อง สุขเถิดจอมขวัญสุขสันต์สุขี ได้ดีมีหน้า น้องอยู่ยังกา ไม่แงนหน้า ดู จะดูแผล เป็นทุกเย็นค่ำเตือนความเจ็บช้ำไว้ให้พอ ไปดีเถิดน้อง อโห สิกรรม อยู่อย่างคนแพ้ ให้แผล เป็นเพื่อน แผล เป็น เสมอ เครื่องเตือนความจำ น้องจนมส ขอ ลา อีกทั้งราคาก็ต่ำ ขอ ไปตามกรรม ตามวาสนา
อาบน้ำตานองหน้าสามสาว วาสนาปาหนันและราณี
ดูสิ อยู่ในเมืองก็ไม่เห็นจะรู้จักใครเลยอะ โอ๊ะ
โอ้ ปาหนัน
พี่วาสนา พี่มาอยู่ที่นี่ได้ยังไงเนี่ย
ก็เจ้าอัศนัยอะสิฉุดพี่มาที่นี่บอกว่าจะแต่งงานด้วย
เหมือนกันเลย เจ้าที่เป็นง่ายก็จับดันมาแต่งงานที่นี่เหมือนกันช้าก่อนพี่สาว
อ๋อ ว่ายังไงจ๊ะเธอมาที่นี่กันได้ยังไงเนี่ย
คือ คือว่าหนูทั้งสองคนน่ะถูกเจ้าที่เป็นง่ายที่ชื่อว่าอัศนัยจับตัวมาแต่งงานที่นี่จ้ะ
อัศนัยจับตัวมา
ใช่จ้ะ
เราเป็นพระคู่มั่นของอัศนัยเดี๋ยวนะ จับตัวมาทำอะไร
แต่งงานจ้ะแต่งงาน
ใช่ไอ้ง่อยเอ้ย
เป็นเวลาเดียวกับที่
ไอ้ง่อยไอ้ง่อย
อัศนัย ก็ได้ปรากฏตัวต่อหน้าทั้งสามนาง
เป็นคู่มั่นเหรอ
เป็นคู่มั่น ไม่ก็ดูสิ คนเราทำไมมันเจ้าชู้ขนาดนี้
จ๋า นี่
ยังไม่รู้จักพอไง
ฉันเอามาสาม
ไม่รู้จักพอ
ใช่
ใช่ผู้ชายอย่างนี้ใช้ไม่ได้ใช่ไหม
โอ้ โอ้ โอ้
ใช่
โอ้
เนาะ
โอ้
เจ้าออกจากบ้านสาวแล้ว
โอ้เล็งกล้องเล็งกล้องมึงเท่มากเลยเหรอ
ถ่ายรูป
ครับผมขอบคุณครับ
เฮ้ยไอ้น้องคนเมื่อกี้ที่ให้กระทิงแดงกูด้วยว่ะ ทำไมที่ไปแล้วไม่ให้ตังค์อ่ะ
อ๋อ ขอบคุณมากน้องชาย
โตไปไม่โกงนะลูกให้ให้เท่ากันอย่าลำเอียง
ขอบคุณครับ
น้องมาถ่ายรูปหนึ่งลูก
ครับ
ขอบคุณมากน้อง บอกรักกูรักกู ผม เอฟ ซี พี่เติ้ลเลยแม่งให้เอ็มร้อยให้กระทิงแดงกูเอาตังค์ให้กู
ฉันเอามาสามคน
พระเจ้าค่ะ
แล้วจะดูนะจะเข้าไปหาทั้งสามคน
อืม
แล้วพอฉันเข้าไปจะลุมกันแย่งกันกอดฉันเลย
จริงเหรอ
ลุมตอมเลย
โอ้เหมือนในวางตองขี้
เฮ้ย พึ่งตอมน้ำหวาน
พึ่งตองน้ำหวาน
เออ
โอเค
ดูนะ
พระเจ้าค่ะ
จำไว้เลยนะผู้ชายอย่างนี้ใช้ไม่ได้หรอก
ใช่จ้ะมันเจ้าชู้
มีแฟนอยู่แล้วยังเป็นผู้หญิงคนอื่นมาแต่งงานอีกเจ้าชู้
จริง
โอ้
ขอบคุณครับ
ถูก
กูมีโอกาสจะบวชให้มึงสี่พรรษา ตรงตองพร้อมเลยต้องผมรอดู ตอมเลยนะผีตอมเลยนะ
การเลยนะจ๊ะ
กูมือโยน
เอา ไม่ไม่เมื่อยได้ไงก็เล่นสองมือ
หนึ่ง
อ่ะ
สอง
ดิฉัน
สาม
เฮ้
จ้า
ย โอ้เหมือนเพิ่งแตกรังเลย อืม พร้อมเพรียงกันออกสุด
ผู้หญิงเขาเขาขี้เขินใครจะไปคุยทีเดียวสามคน
ๆอ๋อ อ๋อ
มันเสียเชิง
พระเจ้าค่ะ
ต้องคุยทีละคน
อ๋อได้เลยก็บอกรอดู
เอาคนนู้นก่อน
ไปถามน้องลูกนิมิตก่อนเลย
อุ้ยขอแปะทองได้ไหม
เอ๊ะ หน้าผากเขา
แต่
อย่าบูลลี่นะ
แต่ก็สวยที่สุด
อย่ามาพูดเลย
สวยมาก
ไม่อยากเชื่อ
ยิ่งอยู่ยิ่งสวย
ไม่ต้องมาแกล้งชมกับฉันนะ
ชมจริงๆไม่มีใครเต้นแขกสู้น้องได้อีกแล้ว
ใช่
ปากหวาน
พี่ก็พูดอย่างเงี้ยแหละ
ถ้าเกิดว่าแกเต้นแขกดีนะ ถ้าเกิดสมมติว่าบุญภาวาสนา ถ้าเกิดว่าฉันมีเมียเต้นแขกดีอย่างแกนะ ตกกลางคืนฉันจะไม่ทำอะไรให้มันเต้นแขกให้ฉันดูทั้งคืน ฉันชอบดูมันเต้นแขก
ก็นี่ไงขวัญใจเขาขอกูเต้นแขกอยู่
เขาเต้น เออใช่เดี๋ยวเราให้อ๋อขอใจเต้นแขกเหรอ
ใช่
เดี๋ยวงานหน้าพี่ขวัญเขาเต้นด้วย
จริงเหรอ
ใช่
ได้ อยากดู กูนึกภาพไม่ออกว่าจะเต้นอีท่าไหนวะ กูสวย
ทำไมเพคะ
ยิ้มเป็นไหม ไม่ดีใจเหรอจะมีผัวเป็นเจ้าเนี่ย
ไม่หรอกเพราะว่าหม่อมฉันไม่ชอบเจ้า
ไม่ชอบเจ้าเหรอชอบอะไร
ชอบเด็กวัด
โอ้โห
ตาตา
รักพี่บุญนำคนเดียว
รักเด็กวัด
ใช่
ไม่ชอบฉัน ไม่ว่าฉันจะเอาอะไรมาให้ก็ไม่ชอบ
ไม่
งั้นก็ใจแข็งให้ตายไปเลยแข็งให้ตายไปเลย ไปหาคนนู้นก็ได้ เชื่อ
หมดไปแล้วถึงตัวช่วย
ผู้ชายเจ้าชู้
นี่เป็นไง
เออใส่
ดูสิ
ใส่
สีเดียวกันเลย
สีเดียวกันเลยใส่ชุดคู่ด้วย
มีแฟน
ไม่ใช่คู่ธรรมดานะ
คู่อะไร
คู่ชีวิตเนี่ย
ไม่แพ้เลยหรอก มันจะมาแพ้ไม่ต้องมาดีใจเลย มีแฟนอยู่แล้วมีคู่อยู่แล้วยังไม่พาผู้หญิงมาแต่งงานด้วยอีกและที่สำคัญแล้วเขาเนี่ยมีแฟนกันอยู่แล้วทำไมชอบพากลูกพากเมียพากคู่เขาได้ยังไงฮะอ๋อนึกว่าชอบคนมีแฟนถ้าอย่างนั้นหนูมีแฟนแล้วใช่ไหม
ใช่
เอาอย่างนี้นะพ่อจ๋าแม่จ๋าหนูไม่ถือจ้ะเอาหนูไปแต่งงานด้วยเลย
เฮ้ย ไม่ได้หนูต้องเป็นของพี่คนเดียวพี่ไม่พี่ชอบแย่งคนอื่นแต่ไม่ชอบให้คนอื่นแย่งพี่
เออ
ทำไมทำแบบนี้ไหมคะ
นี่ราณียังไงราณีก็ต้องแต่งงานกับพี่อยู่แล้วการเป็นเจ้าเนี่ยมีเมียคนเดียวไม่ได้
แล้วยังไงเพคะหม่อมฉันจะต้องแต่งงานกับพระองค์อยู่แล้วคือหมายความว่าหม่อมฉันราณีเป็นของตายเหรอเพคะพระองค์
ไม่ใช่ หนูไม่ใช่ของตายแต่หนูเป็นของพี่
ไม่ต้องมาแฮ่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 หรอก แฮ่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  แฮ่ไม่แต่ง จำไว้ด้วย
โอเค โอเค
ชิหล่อตายแล้วแหมชมสวย กูใหม่ๆก็พูดอย่างเงี้ย
ถามจริงๆเลยอยากรู้ไหมว่าเนี่ยเดี๋ยวบอกขอถามคำถามคำหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะไปหาคนนู้นเลย
ได้
ผู้หญิงเนี่ยทำไมเขาถึงท้อง
อ่ะ
ผู้หญิงทำไมเขาถึงท้อง
ถามทำไมไม่เปิด
ถ้าตอบถูกเนี่ยพี่จะปล่อยหนูไป
เออ
ตอบได้เหรอ
เอางี้
ผู้หญิงทำไมถึงท้อง
ตอบได้จริงเหรอ
ถ้าเกิดว่าตอบยากทำให้ดูได้ไหมล่ะ
ก็เขา
ผู้หญิงทำไมถึงท้อง
เขามีแฟนไง
อ๋อไม่ใช่ตอบไม่ถูกยอมยัง ยอมยัง
อายอม
เออก็เพราะยอมเลยถึงท้อง
ไม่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 เสมอไปอ่ะ ไม่ไม่เสมอไปนะ พระองค์แม่กระหม่อมไม่ยอมก็ท้องนะ
แม่โดนข่มขืนเหรอ
เออโดนพ่อข่มขืน
เป็นของพี่เป็นของพี่ต่อไป
นี่คนนี้ดีกว่าโอ้ดูสิคนเราของนอกของนุ่งก็ไม่เว้นเนาะ
ไม่เรื่องเ
เว้ย อืม
โอ้ยเรื่องเป็นเจ้าจะทำยังไงก็ได้แต่ไปคะผมฉันบอกแล้วว่าเป็นสามีแล้วสามีของฉันน่ะหล่อเท่ smart มากโนหนึ่งในหัวใจผมฉันไม่มีทางมองคนอื่นเป็นแน่และถ้าบอกว่าเป็นเจ้าจะทำอะไรก็ได้จับคนนั้นคนนี้มาแต่งงานก็ได้โอ้ยผมฉันไม่มีทางอะไร
ช้า โอ้ยขนาดบอกให้เงียบปากยังพูดไม่ทุบอีกเลย หยุด
ทำไมกันไหมคะ ผมจะบอกเลยว่าฉันไม่แต่งผมจะไม่ได้ชอบคนฉันสักหน่อย
วันนี้เจ้าต้องเป็นเมียข้า
ไม่
นี่ไงเดี๋ยวเดี๋ยวโดนเข็มสอง
ยังไงก็ตามวันนี้เจ้าต้องเป็นของข้า
ไม่
เจ้าต้องเป็นเมียข้า ข้า ทำไมที่ไม่ยอมเป็นเมียนี่เพราะอะไรรักผัว
ใช่ มันฉันมีสามีอยู่แล้ว I love
เลิฟสามีคนเดียว
ใช่
แต่ถ้าสามีเธอตายเธอจะรักอยู่ไหม
ไอ้
เธอจะไปฆ่าผัวเธอ เธอจะไปฆ่าผัวเธอไอ้เจ๊ เธอจะไปฆ่าผัวไอ้เจ๊เจ๊
กูปวดหัวว่ะคุยอะไรวะ
ไปนั่งเลย
ข้อหูฉันนะ
ผู้หญิงทำไมถึงท้อง
อ้าว
ยอม
โอ้ทำไมไม่ทำอะไรยอมด้วยเหรอ โธ่
ยอมง่ายจัง
แล้วทำไมอ่ะ ก็ตอบไม่ได้ก็ยอมดิ
อืม เออนุ่นคนจริงยอมซะง่ายๆ
เออวันนี้ดู
ชีวิตไม่ต้องใช้อะไรให้มันซับซ้อน
พูดอะไร
พูดอะไรก็ช่างพูดอะไร ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อืมเดี๋ยวขอบคุณคนดูด้วย
ฉันจะไปฆ่าไอ้กฤษณะ
สมมติ
และฉันจะไปฆ่าไอ้บุญนำด้วย
อย่านะ
มีชีวิตเปล่าวะ
เอาใหม่ดิ ลองลองคนนี้มาดิเอาคนนี้ใหม่ดิคนนี้ใหม่ดิ
ฉันจะไปฆ่า
อยู่ให้กูไง
ไอ้กฤษณะ
ไม่ได้แล้วกูไง
เออฉันจะไปฆ่าไอ้บุญนำนะ
ไม่ได้นะ
โอ้โห
โอ้ย นี่กูดูอะไรเนี่ย
พี่จะมีเมียสามคนด้วยนะ
เออ แหมมีเมียสามคนเนี่ยมึงเอาแอคคอร์ดมึงให้หมดก่อนมึงดาวน์รถใหม่ก่อนจะมีเมียสามคนเนี่ย
จี้ใจดำ ใช่เดี๋ยวตัดเลยเดี๋ยวตัดแกออกจากกองหน้าของกูคนแรก
เออเดี๋ยวเดี๋ยวคนดูเขาก็ซื้อให้พี่เองแหละ พี่ดูไว้แล้ว แม่ ฉันก็นึกอยู่แกก็พูดฉันก็เสียสมาธิ
เออ
งั้นฉันจะไปฆ่ามันและพวกเธอเอาศพมันมาให้พวกเธอได้ดู หัวเราะหาพ่อเหรอ
อ่ะ
กูโมโหเองหัวเราะเอง
พระเจ้าค่ะ
กูจะไปแบบไม่ธรรมดากูจะไปฆ่ามึง
อ๋อ
ចូលឆ្នាំលេខចាំរាប់ខែនឹកបងនឹកភូមិនឹកស្រុកនឹក សន្សំលុយតាំងពីឆ្នាំមុនបើសិនមានញីអូនមានប្រពន្ធមួយចូលឆ្នាំដេកចាំរាប់ខែនឹកបងនឹកភូមិនឹកស្រុកនឹកសន្សំលុយតាំងពីឆ្នាំមុនបើសិនមានញីអូនមានប្រពន្ធមួយ
ไปแล้วครับ
ចូលឆ្នាំ ដេកចាំ
องค์อัศนัยไปแล้ว เวลาเดียวกับที่ เจ้าบุญนำก็ปรากฏตัวครับ